สวัสดีครับร้านเพชรประดับยนต์นครสวรรค์นะครับวันนี้เราอยู่กับรถ REVO นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ นี่ก็ติดกล้องหลังด้วยนะครับแล้วก็แต่ง แล้วก็มีจอ Android นะครับ สิบ นิ้วนะครับตัวนี้ รุ่นใหม่นะครับ คอนโทรลพวงมาลัยนะครับสั่งใช้งานจอ Android ได้ปกตินะครับตัวนี้เป็น สิบ นิ้วนะครับ ซี ดี อยู่ด้านหลังนะครับ
ร้านเปิดเวลาสี่โมงเย็นถึงห้าทุ่มน้ำซอสและน้ำจิ้มปรุงได้ไม่อั้นนะคะมีบริการที่จอดรถหน้าปากทาง
นี่ฮะ แล้วก็ ตัวนี้เป็นยู เอส บีพอร์ตเดียวนะครับ แต่ว่าเล่นหนังผ่าน Hard Disk External ได้นะครับหนึ่งเทราไบต์นะครับ ตอนนี้กำลังเล่นหนังผ่าน Hard Disk Hard Disk External นะครับ ตัวนี้เล่นผ่านแอป เอ็ม เอ็กซ์ Player นะครับ อ่าครับวันนี้ติดโฆษณานิดนึงนะฮะ อีกทีหนึ่งนะครับ อ่าเริ่มเล่นต่อนะครับ มันจะจดจำตำแหน่งที่เล่นล่าสุดไปด้วยนะครับ อ่าปื๊ดเลยครับ อ่าหยุดไว้เท่านี้นะครับ อ่าก็จะมีพวกเนี่ยครับนี่เป็นหน้าตา Android นะครับผม ก็จะมีพวก YouTube Facebook อะไรเงี้ยนะครับฟึบนะฮะ ก็ เปิดได้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับผม ค้นหาผ่านเสียงก็ได้นะครับ การ์ตูนเด็กๆ นะฮะก็จะพิมพ์ตามคำสั่งที่เราพูดเลยนะครับผมก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ อย่างกรณีนะครับ เราไปเล่น เดี๋ยวนะฮะนี่เป็นแอป อื่นนะครับเปิด Recent App ได้นะครับ อันนี้แอป Google Map นะครับ แล้วก็สั่งเสียงได้เหมือนกันนะครับผมสั่งเสียงได้เหมือนกัน โอเคนะครับเดี๋ยวผมเปิด จุกก็ได้ครับ ตัวจุกนี้เรายังไม่ลงทะเบียนให้ลูกค้านะเดี๋ยวให้ลูกค้าไปลงทะเบียนเองนะครับเข้าบัญชีอื่นไปก็ได้ครับ ใช้ลักไก่เข้านะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะฮะ แล้วเข้า Guest Mode ด้านล่างนี้นะครับ กดโดนไหมฮะ นะครับเข้ามาแล้วนะครับ เปิดเพลงนะครับเพลงใหม่ทุกวันนะครับจุก แบบนี้เลยนะครับฟังเพลงแบบนี้เลยนะครับ ก็ในช่องค้นหานะครับ เราสั่งพิมพ์ ได้หมดเลยนะครับสั่งเป็นเสียงที่นี่ก็ได้นะครับ พงศิษฐ์คัมภีร์เพลงมือปืน เห็นไหมฮะ หาผ่านตรงนี้ก็ได้ไม่ใช่แค่อ้าวนะสงสัยจะ พิมพ์เยอะไปเอาแค่พงศิษฐ์คัมภีร์แล้วกันนะ อ่า ประมาณนี้นะครับวันนี้หาเอา ผมลองเอาแค่พงศิษฐ์คัมภีร์แล้วกันเนาะ ปึ๊บ ไม่พบอีกทีนะฮะ แล้วเอาใหม่เลย Body Slam เนี่ยฮะ หาง่ายไหมครับแบ่งเป็นอัลบั้มเลยนะครับอันนี้สำหรับคนชอบจุกนะฮะวิธีการ หานะครับ เพลงหนึ่งจากอัลบั้มคลามนะครับ เล่นได้เลยนะครับ เล่นย่อลงไปได้ก็ได้นะครับแล้วก็เปิดแมปเล่นซ้อนได้นะครับโอเคนะครับครบครันนะครับแล้วก็มีแอป Easy Connect นะครับเอาภาพมือถือ iPhone ขึ้นได้ด้วยนะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับเนี่ย โอเคครับ ติดตามนะครับวิทยุแบบนี้ได้นะครับสำหรับที่ท่านชอบนะครับ Android สิบนิ้วนะครับก็ตอนนี้ก็มีหลายแบรนด์เอาเข้ามาทำนะฮะเราก็พยายามลงให้ไม่เหมือนคนอื่นนะครับเราก็ลงโปรแกรมที่ บางทีบางเจ้าอาจจะไม่มีนะครับเช่นสั่งเสียงไทยนะครับ สั่งเสียงไทยได้ทุกที่เลยนะผ่านเว็บไซต์ก็ได้นะครับสั่งเสียงไทยได้หมดนะครับ Google Map YouTube ได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ มีโปรแกรมนำทางแบบไม่ต้องต่ออินเทอร์เน็ตนะครับเราก็ลงให้โอเคลองดูนะครับขอบคุณครับสำหรับการรับชมนะครับเพราะคันนี้มีกล้องหลังด้วยนะครับ ใส่ดู นะครับ อันนี้ติดอยู่ที่ด้ามท้ายกระบะนะครับ โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ